เอาแล้ว เช้านี้ทอง แอบดูทองเข้าห้องน้ำกันดีกว่า นี่แน่ เช้านี้ทองเข้าห้องน้ำ เขาเป็นแมวที่ดีนะคะ ไม่เคยมาฉี่หรือว่ามา อึอึในบ้านเลย เขาจะกระโดดข้ามรั้วมาที่ป่าลำไยนี่เลย ซึ่งดีมากๆ เจ้าของเขาสอนดีอะ หลังบ้านนี่เลย <laughs> แอบดูแมว อันนี้ก็จะเป็นป่าลำไย ป่าลำไย ลำไยออกเต็มเลยค่ะ เนี่ย เช้านี้ก็คือสดชื่นมาก ทองทำธุระเสร็จแล้วนะคะ กบเรียบร้อยละ เป็นแมวมารยาทดีนะ น่ารัก ดูที่ขึ้นยังไง